ลงไปพีลงไป
กูอัดด้วยกูอัดด้วยมา เอายังเอายัง
มาหนึ่งมาหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอพีลงไปพีลงไปก่อน
ภูมิไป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 
โอ้โหชนกูแหมกูยกล้อแซงแล้ว
แหม
บอกเลยรถกูกินยาว
โอ้ยกู กู
รถกูกินยาวบอกเลย
โดด กูโดด
รถ
โดดเขายา
รถ รถกูยาวครับ
หวยให้หวย
รถรถกูชิวๆเลยอะ
ให้หวยเอาให้หวยบอกเลย ให้หวย
ไอ้ รถมึงรถ
รถกูดักไอ้เหี้ยพีไอ้สัตว์โอ้โห
รถรถพวกมึงไม่ได้กินรถกูอะ
รถกูดักไอ้พีพี่อ่ะ
กูโดด โดดเขายา
เออไม่เกี่ยวเลย
รถกูดักไอ้พีอ่ะไอ้พีลงไป
อืม
เรื่องจริง
ไม่หลง
มาเอาใหม่มา
พีลงไป
เออเออเออมึงมึงไปส่งกูที่นู่นก่อนดิ
เออได้
ตรงนี้ดิ
ไอ้ที่อ้าวไอ้บ้าก่อน
ไอพีมึงไม่มีรถขับเลยไอพี
อ้าว อะไรของมัน
เอา ล่วงเลย
รถกูได้กินโอ้โหกินยาวเลย แซดชิวๆเลยเนี่ย
ผู้แบกไก่
นี่มึงดูนี่มึงดูนี่มึงดูนี่ เป็นไงเป็นไง
มึงมีเทอร์โบกูรู้มึงกดเทอร์โบไอ้สัตว์
เอ้ยกูไม่ได้กดเลยจริงๆกูมันกดไม่ได้
โทโบมันกดไม่ได้ ไอ้บ้า
กูใส่หรือยังก็ไม่รู้เนี่ย
ไอพีลงไปดิมึงอ่ะ
บอกเลยแซดยาวๆ
พีลงไปดิ
ถ้ามันกด
พีลงไป
กดได้กูกดนานละ
เฮ้ยมันรู้ไอพีไม่ยอมลงไอ้เหี้ยคนต้องตีน
ไอ้ภูมิกูขอขับมั้งดิ
ไอพีเยลโล่ไอพีเยลโล่
เดี๋ยวกูขับไอ้หนูออกตัวไงมึงออกตัวไม่ค่อยเป็นหรอกมึงอ้วนหนัก มา ภูมิให้สัญญาณให้สัญญาณแฟร์
เดี๋ยวกูนับไป
มามา
เฮ้ย
เดี๋ยวกูนับ
ยังยังยัง
แต่กูแต่กูใจนะ
ภูมิบอกให้ยิงแฟร์
เอาดิเอาดิ เอานะเดี๋ยวกูจะยิงปืน
ไอ้ภูมิ
เอายังเอายัง
ภูมิ
มีแฟนไหมเนี่ยมึงอ่ะ
กูยิงปืนเดี๋ยวกูยิง
ไอ้ภูมิ
ปืน เพิ่มเพิ่มกูยิงปืนให้
เส้นนี้เส้นนี้
ฟังเสียงนะ
แป๊บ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 นะ
กูจะปืนอะไรดีวะ
นี่ไอ้กี่วะ
แป๊บนะ
เออ
ไม่ใช่ยิงกูนะ
เอายังเอายัง
ไม่เอานะ
หนึ่ง
ยิงแล้ว
สองไป
อะไรไม่รอแฟร์
เออไม่รอแฟร์ล่ะ โอ้โหอะไร
อ้าว เอาเหรอ
ที่ภูมิปัญญาอ่อนเอาปืนยิงไอ้เหี้ย
กูก็ว่าได้ยินกูก็ว่าไอผีบอกว่ารอแฟร์ก็แฟร์ยังไม่ตกเลยไอหนูออกแหละ อะไรของมึงวะ เนี่ยเนี่ยเส้นนี้เส้นนี้พนม แล้วใครมันขึ้นหอขึ้นเครื่องบินอย่างวะน่ะ เฮ้ย โอ้โห ไอพี่ภูมิหลบไอภูมิไม่หลบกูอะ
ไอผีแม่งออกก่อน
ลำดอกก็บอกเลยลำดอก
ไอภูมิไม่หลบกูอะโอ้โหกูชนไอภูมิอะ
บอกตัวดีก็บอกเลยเฮ้ยอย่ายิงไอ้เลว
ไอภูมิมัน เกะกะ
ใครยิงวะ
ใครยิงใครยิงใครยิงหนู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 ดูรถพี่หนูหนูดูรถพี่ รถพี่แรงโอ้ยอย่ายิงดิไอ้หนูมึงขี้โกงอ่ะ
เออ โอดว่ะ
โอ้โหชนกูด้วยโอ้โหเละ
อะไรยิงอะไรมึงเมา
เฮ้ยไม่ให้กูขี่เลยไอพี
ชนอะไรมึง
ก็มันเมื่อกี้มึงชนกูมึงมึงยิงกูไอพีไอเหี้ยหนูมันยิงอ่ะ
มึงละเมอแล้ว โอ้หาว่ายิงด้วย
โอ้โหเลือดกูแดงไปกูได้เกียร์ไปด้วยเอาดูไหมกูแซงมึงมาคนเดียวใครจะยิงกูวะ
โอ้โห
เล่เล่เล่
ไอ้เหี้ยเร็วเหอะ
ไอพีมาลงมาดิ
ไอพีรถมา เออไอพีรถมาดิไอพีรถมา
กูเรียกรถไม่ได้
เฮ้ย
กูฆ่าพวกกูดีๆฮะว่าชนกู
ไอพี
ห้วย